เสน่ห์บนเวทีล้นเหลือทั้งรอยยิ้มและการเดิน ทำให้สาวงามจากปวยโตริโก เกียร่าลิส ออร์เตกา ขึ้นแทนลูกรักกูรูนางงาม เป็นหนึ่งในตัวเต็งลุ้นมงกุฎ Miss Universe 2018 ทันทีที่สาวงามวัย 25 ปีได้รับตำแหน่งในบ้านเกิดและเดินทางข้ามซีกโลกมาถึงไทย เธอได้กลายเป็นแสงแห่งความหวังของผู้คนบนหมู่เกาะเล็กๆแห่งนี้ เนื่องจากปีที่แล้วปวยโตริโกประสบภัยธรรมชาติจากพายุเฮอริเคนมาเรีย ซึ่งรุนแรงที่สุดในรอบเกือบ 90 ปี และมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 2,000 ราย แม้ผ่านมา 1 ปีแล้วและได้รับความช่วยเหลือจนสามารถฟื้นฟูประเทศ แต่ผลกระทบจากเฮอริเคนยังคงทิ้งร่องรอยความเสียหาย มีชาวปัวโตริกันไม่น้อยจำต้องอพยพออกนอกประเทศเพื่อเอาชีวิตรอด
Yo soy Kiara Liz Ortega, Miss Rincón, y yo soy Puerto Rico.
สาวงามจากปัวโตริโกเปรียบได้กับฮีโร่ผู้กอบกู้ศรัทธา เธอได้ใช้พื้นที่ของเวทีความงามเป็นกระบอกเสียงแทนพลเมืองจากประเทศของตัวเอง เช่นแคมเปญ #YoSoyPuertoRico หรือฉันคือปัวโตริโก ขณะที่รอบการประกวดชุดประจำชาติ เธอเลือกใช้สีน้ำเงินขาวและแดงบนชุด ซึ่งเป็นสีของธงชาติของประเทศ ส่วนในมือถือโคมไฟเรืองแสง บอกได้ว่าผู้คนในบ้านเกิดของเธอ พร้อมก้าวผ่านเหตุการณ์ยากลำบากด้วยความหวังและความเข้มแข็ง ไม่ต่างจากตัวตนของสาวงามเอง
Right now, the fact that I'm here with you in Thailand, living this whole experience, means that Puerto Rico is moving on.
เกียร่าบอกว่าการที่เธอมาประกวดถึงประเทศไทย ก็แสดงให้เห็นว่าประเทศบ้านเกิดของเธอกำลังก้าวเดินไปข้างหน้า และการที่ผู้คนในปัวโตริโกได้ติดตามการประกวดร่วมไปด้วยกัน ก็เหมือนทำให้พวกเขาได้ใช้เวลาครู่หนึ่งออกจากโลกความเป็นจริง
And what is the lesson that you think like people, not just people in your country and people all over the world can like learn from seeing you on stage or learning from your country?
To not give up, and in my life, I haven't had the things easy.
บทเรียน ที่คนทั้งโลกสามารถเรียนรู้ได้จากประเทศของ
I have to work for them.
เธอ
Since I was young, I worked for everything that I want.
คือ จงอย่าสูญเสียความ หวัง เพราะถ้าพูดถึงชีวิตของเธอเอง เธอก็ไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆ ต้องทำงานมาตั้งแต่เด็กเพื่อแลกกับสิ่งที่เธอต้องการ รวมถึงคุณแม่ของเธอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว การที่เธอมาประกวดในเวทีนี้ เพราะเชื่อมั่นในตัวเอง มันยากแต่ก็ไม่เคยรู้สึกหมดหวังซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่เธออยากจะบอกต่อผู้คนของปัวโตริโกและทั่วโลก ว่าพวกเขาควรมีความหวังนั่นเองค่ะ
I love you too. Thank you.
มิติความงามบนเวที Miss Universe ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยชาติพันธุ์ ซึ่งปีนี้มีตัวแทนสาวงามจากกลุ่มชนเผ่าถึง2ราย ได้แก่เฮนนี สาวลูกเฉียวจากเวียดนาม ตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์เอเด รวมถึงอีกคนคือโรซา อีเบส มอนเตซูมา จากประเทศปานามา ที่สร้างประวัติศาสตร์เป็นสาวพื้นเมืองคนแรกของชาติบนเวที Miss Universe มาพร้อมความภูมิใจว่าความงามของสาวพื้นเมืองก็คือรูปแบบความงามที่นำเสนอบนเวทีโลกได้ โปรไฟล์ของเธอคนนี้ยังไม่ธรรมดาค่ะ เพราะเคยขึ้นกล่าวปาฐกถาบนเวทีขององค์การสหประชาชาติ ถึงสถานการณ์ของชนกลุ่มน้อยในประเทศปานามาที่มีถึง 7 กลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งการมาประกวดในไทย เธอยังเลือกใช้การแต่งตัวเพื่อสื่อสารวัฒนธรรมชนเผ่า เช่นเครื่องประดับของกลุ่มชนเผ่าในบ้านเกิดของเธอ ซึ่งประกอบไปด้วย 5 เขตปกครอง และมีงานหัตถกรรมเป็นของตัวเอง
Que no solamente soy una mujer que tiene
หรือแม้แต่ชุดสวยที่เธอใส่มาสัมภาษณ์วัน นี้
cierto grado de
ก็มาจากฝีมือชน เผ่ากูนาลายา
educación, de inteligencia, sino que también quiere dar.
ของปานามา
Con esto de ser Miss, he podido tener la gran oportunidad de darme a conocer al mundo y no solamente
นางงามจากปานามาบอกว่าเราทุกคนสมควรได้รับสิทธิ์ในการอยู่ร่วมกับคนอื่นๆในสังคมโลก ชุมชนพื้นเมืองที่ตอนนี้ทั่วโลกมีมากถึง 370 ล้านคน มักเป็นพื้นที่ชายขอบของสังคมใหญ่ ถูกเอารัดเอาเปรียบ และถูกใช้ประโยชน์มานานนับปีตามที่ปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ เธอจึงอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เรื่องนี้ดีขึ้น สำหรับผู้หญิงชนพื้นเมือง นอกจากทำงานหนักนอกบ้านและดูแลครอบครัวและลูกแล้ว ก็ยังสร้างประโยชน์ให้สังคมได้ในแบบที่ต่างออกไป และผู้หญิงที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนระดับโลก ก็อยู่บนพื้นฐานของการเป็นคนเรียบง่ายถ่อมตน และมาพร้อมกับรากเหง้าทางวัฒนธรรมของตัวเอง นี่ยังเป็นครั้งแรกในรอบ 67 ปีที่เวที Miss Universe เปิดกว้างให้กับคุณค่าความงามที่ไม่จำกัดด้วยเพศ กับสาวงามข้ามเพศคนแรกในประวัติศาสตร์นางงามจักรวาล การปรากฏตัวของอังเคลา ปอนเซ่ สาวข้ามเพศชาวสเปน นางแบบนักเต้นและนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิ LGBT บนพื้นที่ที่ถูกเชื่อมโยงกับเพศหญิง จึงมีความหมายหลายนัยยะ ซึ่งอย่างน้อยตอนนี้ เธอได้ทำให้กลุ่มคนข้ามเพศมีตัวตนขึ้นมาบนเวทีประกวดความงาม และเป็นหน้าที่ที่เธอจะเป็นกระบอกเสียงพูดแทนกลุ่มคนข้ามเพศอีกหลายคนที่ยังคงไม่มีสิทธิเสียงปกป้องตัวเอง เพื่อสู้กับความอยุติธรรมและอคติทางเพศ
En mi opinión, aquí el énfasis está en algo que nunca miramos, es en la educación que reciben nuestros niños en los colegios.
อังเคล่า ปอนเซ่บอกว่าผู้คนไม่เคยจับตามองมาก่อนว่าผู้หญิงข้ามเพศก็คือผู้หญิงและมีสิทธิ์จะชนะเพื่อมายืนบนเวที Miss Universe ได้ ส่วนหนึ่งมาจากการศึกษาที่ไม่เคยมีการสอนในประเด็นเรื่องความหลากหลายทางเพศในโรงเรียน เราจึงเติบโตมากับชุดความรู้ว่าผู้หญิงต้องเป็นผู้หญิงแต่กำเนิด แต่ที่จริงแล้วผู้หญิงข้ามเพศก็คือผู้หญิงเช่นกัน เธอรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนอาจารย์ในมหาวิทยาลัย แต่เป็นมหาวิทยาลัยในพื้นที่ของโลกใบนี้ และเธอคิดว่าอคติใดๆก็ตามที่มีต่อกลุ่มคนเพศหลากหลาย บางครั้งจงอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจว่าถูกหรือผิด เพราะนั่นอาจมาจากความไม่รู้ เราจึงต้องให้การศึกษาเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง และขจัดความไม่รู้ที่มีอยู่ในสังคม นี่เป็นส่วนหนึ่งของมิติรายล้อมเวทีประกวดนางงามยุคใหม่ที่หวังก้าวพ้นเรื่องความสวยแต่ภายนอก ขณะที่เวทีประกวดเองก็พยายามให้คุณค่าความงามที่ไม่ได้ถูกตัดสินเพียงตาเห็น เพื่อให้การคงอยู่ของธุรกิจความงามยังมีความหมายคู่ขนานไปกับกระแสสังคมโลก เวนิกาวิชัยวัฒนา Thaipbs รายงาน